สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๊กจะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพที่ดี ไม่ยากเลยค่ะ มี3อย่าง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายให้พอดีและกินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์สำหรับป้าติ๊กก็คือหมู่ที่นี้หมู่ที่5ว่าด้วยวิตามินและก็เกลือแร่ ซึ่งเราได้จากพืชผักและผลไม้เหล่านี้นะคะ นอกจากจะบำรุงร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ยังช่วยในระบบขับถ่ายนะคะป้าติ๊กไม่เคยท้องผูกเลยค่ะ เมื่อกินง่ายถ่ายสะดวกชีวิตก็มีความสุข เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มากินผักและผลไม้กัน ผักผลไม้บ้านเราเนี่ยหาซื้อได้ง่ายมาก อร่อยทุกอย่าง บ้านป้าติ๊กเนี่ยปลูกกินเองด้วยซ้ำปลอดสารพิษ ป้าติ๊กขออนุญาตแนะนำให้รู้จักสมาชิก ในครอบครัวหน่วยหนึ่ง เป็นชายหนุ่มอายุยืนแข็งแรงนะคะ และน้องชอบกินผักเป็นชีวิตประจำวัน แล้วก็ถ้าอยากมีอายุยืนแบบลุงมะตูมต้องกินผักกันทุกคนนะคะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี